ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับวันนี้มากับ มีดพับ ยอดนิยมนะครับเป็น Buck 110นะครับเป็น สำเนาจีน Copy from China นะครับผม ก็สวยจัดนะครับผมมีไม่กี่เล่มนะครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมเพิ่ง รับ หมายถึงว่าถูกับหนังไปนะครับพอดีมันมาฝืดไปนิดนึงนะครับก็ ปรับให้ มันเนียนขึ้นนะครับผมแค่เฉพาะตรงขอบนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยก็ขัดบัตโซให้นะครับผม ก็จะเงาเงาขึ้นมานะครับสวยงามนะครับผมสแตนเลสทั้งตัวนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่ารายละเอียดให้นะครับผม โอเคครับสำเนาจีนนะครับ Copy from China นะครับเดี๋ยวมาตัดกันดูเลยนะครับ เริ่มจากกระดาษก่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเค คมแล้วนะครับผม ก็ สะบัดกระหนังนะครับก็ถูกระหนังเองที่บ้านได้นะครับเนี่ย ทรงมาดีคมมาดีทรงสวยอยู่แล้วนะครับก็ถ้ามันทื่อนิดหน่อยเนี่ย เราก็ถูกระหนังนะครับผมอันนี้ถูแล้วก็ที่หนังเนี่ยผมทาบัสโซไปหน่อยด้วยนะครับจะได้ชักเงาให้มันเนียนๆ ตรงคมเนี่ยมันจะลื่นเห็นไหมครับว่ามัน จะขึ้นเงาตรงคมมันนะครับผม วันนี้มันสะท้อนแสง น่าดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคตัดกระดาษต่อนะครับ ทำเบาๆให้ดูนะครับลากเบาๆนะครับ พยายามจะตัดบางๆให้ดูนะครับ บัคเนี่ยส่วนใหญ่มาคมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มา ก่อนส่งงานครับมาเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ ขัดให้ใหม่นะครับ ก็คมปลายเลยนะครับผม ตัดออกไปก่อนเดี๋ยวตัดให้ดูใหม่นะครับ คมแล้วนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับผม สวยนะครับเหมือนของแท้เลยนะครับผม มีตัวหนังสือชัดเจนนะครับ Buck 110 USA นะครับแต่นี่ Copy from China นะครับ ก็ งานดีระดับประมาณ1,000นะครับผม ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ถ้าท่านงบน้อยไม่ สู้ราคาตัวของแท้ไม่ไหวเนี่ยก็อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แน่นตึ๊บนะครับ ข้อพับอะไรเนียนกริบเลยนะครับผม อันนี้ไม้แท้นะครับลายไม้แท้เลย แล้วก็มีหมุดยึด1 2 3 4 4 ตัวนะครับผม บัคก็จะเป็น back lock นะครับก็คือล็อกด้านหลังนะครับผม มันจะกระเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับที่มันกระเด้งพอเรากดปุ๊บ กระเด้งปุ๊บก็ปลดสลักตรงโคนไปมันก็จะพับได้นะครับ อันนี้มาแบบ แนบแน่นหนึบๆเลยนะครับผมอันนี้รุ่นแบบนี้ต้องเปิด2มือนะครับ นี่นะครับผม สะบัดอะไรไม่ได้เลยนะครับมัน หนึบครับเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับผม กดจึ๊บอย่างนี้นะครับ ครับ มันก็จะ เข้าล็อกปุ๊บมันก็จะกรึบแล้วก็เนียนไปเลยนะครับ งานดีนะครับผม ใครสนใจหาอยู่นี่ก็ ทักมาได้นะครับส่วนผิวเนี่ย เขาจะกึ่งเงานะครับอันนี้เงาขึ้นมามากกว่าเดิม ด้วย ตัวไขวานนะครับเอาไขวานมาลงให้มันชุ่มชื้นนะครับ พอไม้ชุ่มชื้นปุ๊บมันก็จะเงาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมสีมันก็จะเน้นเข้มขึ้น ไม้แท้เลือกไม่ได้นะครับบางรอบมาก็ ผิวเข้มมีลายสวยๆอันนี้แล้วแต่ธรรมชาตินะครับ ครับผม มาดูอีกฝั่งนะครับอันนี้ก็จะมีลายของเขานะครับ แล้วแต่เนื้อไม้แหละครับอันนี้เลือกไม่ได้นะครับผม มายังไงก็ตามนั้นนะครับ ก็ร้านพยายาม จัดเล่มที่สวยตามคิวให้นะครับผม โอเคสวยนะครับล็อกแน่นนะครับ หนึบๆทุกอย่าง รุ่นนี้มันยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ทรงก็ เป็นที่นิยมอยู่แล้วเข้ามือดีครับ ต่อไปตัดหลอดนะครับหลอดไม่มีอะไรซ่อนครับมันก็จะงอๆคดๆตาม ที่มันมานะครับก็แค่เอามาปักกับไม้ไว้ เฉยๆนะครับผม โอเคครับตัดกระดุมนะครับก็ เดี๋ยวขอดูเหลี่ยมนิดนึง ก็จะใช้สะบัดเหวี่ยงเอานะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับผม ก็คมแล้วครับ ต่อไปก็จะมาให้ดูในกล่องมันนะครับ กล่องจะมาแบบนี้นะครับ ก็จะบุบๆบ้างนะครับเพราะกล่องมันบางครับแล้วก็ตัวนี้มันก็หลวมๆนะครับมันสั่งมาเยอะมันก็ทับกันเยอะมันก็จะบุบๆนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับเรื่องกล่อง มาพร้อมซองหนังตัวนี้เลยนะครับผม ก็เป็นแป๊กทองเหลืองนะครับ หนังแท้นะครับโครงแข็งๆนะครับ แข็งในระดับหนึ่งครับขึ้นรูปมาสวยนะครับผม พอเวลาเราใส่ปั๊บ คุ้มครับราคาไม่แพง ได้ขนาดนี้ สวยงามครับเหน็บ เข็มขัดนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมอันนี้ผม ลงน้ำมันไว้ให้นะครับเป็นไขวานเหมือนกันนะครับ ไขวานที่ลงก็แบบดีนะครับกันน้ำด้วยนะครับผม กันน้ำแล้วก็ชักเงาในตัวนะครับ ร้านก็จะเก็บรายละเอียดให้นะครับตรง แป๊กด้านในเนี่ยก็ติด เทปกาวให้นะครับกันเสียดสีนะครับผม ก็ พยายามดูแลลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะครับ ตามที่จะทำได้นะครับผม สวยงามนะครับสนใจยังไงทักมาได้ครับอันนี้เล่มนี้มีเจ้าของนะครับแต่ก็ยังมีอีกนะครับมีอีก โอเคเดี๋ยวหยุดภาพนี้ไว้แล้วกันนะครับ เล่มข้างๆนี่ก็ขายนะครับผม ขายทุกเล่มนะครับไม่มีนโยบายสะสมเก็บเองนะครับ ครับผม โอเคเดี๋ยวทิ้งภาพนี้ไว้นะครับสนใจยังไงชื่นชอบยังไงกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามไว้นะครับผม ผมก็จะมีลงคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ของใหม่ๆราคาจะ ท่านก็จะได้อัปเดตก่อนใครนะครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้แค่รอยไข น้ำมันนะครับผมไม่ได้มีรอยอะไรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ